สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมจักรินรถเปิดป้ายนะครับเรือคนสองอาชีพแอนรถมือสองนะครับ วันนี้ขออนุญาตนะครับมาลงประกาศขายอีกรอบหนึ่งนะฮะช่วงนี้กราบขอโทษขออภัยแฟนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะที่ ลงรถซ้ำบ่อยมากนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ได้ซื้อเข้าเลยนะครับ ย้ำคันนี้นะครับผมเป็น Toyota Corolla Altis นะครับ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะครับ หนึ่งจุดหก จี นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ ใช้น้ำมันและ แอล พี จี นะครับ คันนี้สีบางเดิมทั้งคันนะครับ อ่า แล้วคันนี้เจ้าของเดิมครับทำสีตรงกับบอดี้ตัวรถเลยนะครับผม รถไม่มีอุบัติเหตุนะฮะ รถไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมนะครับ หน้าตาเดิมนะครับ คันนี้กระจกทุกบานยังเป็นของ Toyota ทุกชิ้นเลยนะครับผม วันนี้ขออนุญาตนะครับ อ่า ขายแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ไม่ไกลส่งให้ฟรีนะครับ สียังสวยนะฮะ คันนี้ อ่า เป็น อ่า ตัวรุ่น ซี วี ที เต็มสปีดนะครับผม นะฮะ เวลาเปลี่ยนน้ำมันถ่ายน้ำมันเครื่องต้องให้ตรงรุ่นนิดหนึ่งนะครับผม เพื่อที่จะ อ่า เซฟอะไหล่สึกหรอได้นะฮะ คันนี้ไม่สามแสนกว่ากิโลนะครับผม บอดี้ตัวคอนโซลสวยนะครับผม นะฮะ เบาะหนังแท้ตั้งแต่มากับตัวรถเลยนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ย้ำนะครับผม กระจกทุกบานยังครบนะครับผม นี่ นะครับ ผมขายแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ พี่น้องครับ ระบบกันล้อเลื่อนด้วย อันนี้อะไรชาร์จแบตหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้ ตัวเกาะสินค้า นี่แผงประตูไม่มีที่เจาะเลยนะครับผม พี่น้องท่านใดที่ต้องการหารถใช้ก็ทักทายมาได้นะครับ ตัวนี้บอดี้เดิมนะครับ นะฮะ ไม่มีชนนะฮะ โลโก้ตัวมากับตัวรถเลยนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท สีบรอนซ์นะฮะ นี่นะครับ พี่น้องสามารถ อ่า แบ่ง แบ่งจ่ายได้นะครับผมนะฮะ เดือนสองเดือนจ่ายหมดก็ได้นะครับผมนะฮะ คันนี้ตั้งราคาไว้ที่ แปดหมื่นห้าพัน นะครับผม ต่อรองได้นะครับผม จะแบ่งจ่ายสองงวดก็ได้นะฮะ เดือนสองเดือนจ่ายหมดก็ได้นะครับผม คันนี้เกียร์ออโต้นะฮะ หนึ่งจุดหก จี น้ำมันและ แอล พี จี นะครับ คันนี้เป็นรถบ้านไม่ใช่รถปลดป้ายนะครับผม อ่า เกียร์ออโต้นะฮะ ระบบดิสสี่ล้อนะครับ สีในสีทำใหม่ทั้งคันนะฮะ รถคันนี้ไม่เคยผ่านการทำสีมาทำกับผมครั้งแรกนะครับ คันนี้เป็นตัว S นะฮะ ระบบดิสสี่ล้อ เกียร์ออโต้นะครับผม มีถุงลมนิรภัยให้ด้วยนะครับ คันนี้นะฮะ เงินไม่พอค้างจ่ายผมได้สองงวดนะฮะ เดือนสองเดือนจ่ายหมดก็ได้นะครับผม อ่ะ นี่นะครับ รถสีทำใหม่ทั้งคัน รถไม่เคยผ่านการทำสีมาทำกับผมครั้งแรกนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุนะครับคันนี้ครับ เงินสด แปดหมื่นห้าพัน นะฮะ จ่ายครั้งเดียวก็ลดได้นะครับผมนะฮะ ต่อรองได้นะครับสำหรับท่านที่งบน้อย นะครับ มาดูด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นอินโนวานะครับ ขายตามสภาพ คันนี้ผมไม่ได้ทำสีให้นะครับ ไม่ได้เก็บรายละเอียด แต่ว่าเครื่องดีนะฮะ เครื่องดีเกียร์ดี แอร์เย็นนะครับผม รถปีห้าสาม ตั้งไว้ เก้าหมื่นเก้าพัน พี่น้องจะแบ่งจ่ายผมสองงวดก็ได้นะฮะ นะครับ คันนี้นะครับ ก็เอาไปเก็บงานเอาเองนะครับผม ก็รถขับทางไกลได้เลยนะครับผมนี่ตัวบอดี้คอนโซลสวยนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ที่แค่แค่เก้าหมื่นเก้านะครับผม ช่วงนี้นะครับขายรถไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ขออนุญาตฮะลงโพสต์บ่อยๆพี่น้องอย่าเพิ่งอ่ารำคาญผมนะครับผม นี่นะครับ คันนี้ เป็นอินโนวานะครับปีห้าสามนะฮะ นะครับผมให้พี่น้องอาจจะได้ชมไปหลายรอบแล้วนะฮะ นี่นะครับสำหรับตัว ตัวคอนโซลนะสวยนะครับคันนี้นะฮะสวย นะครับ ลงแค่เก้าหมื่นเก้านะครับคันนี้ครับแบ่งจ่ายได้นะครับพี่น้องครับ นี่เดือนสองเดือนจ่ายหมดก็ได้นะครับผมถ้าเลยนั้นไม่ได้นะเพราะว่าเราขายถูกนะครับผม อ่านี่นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้องอ่า เอฟ ซี นะครับ สนใจคันไหนก็ทักทายมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับผมสวัสดีครับ